สวัสดีลูกค้าและก็ เอฟ ซี ทุกท่านนะที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามรับชมนะคะ วันนี้นะคะเราก็พามาชมรถสวยๆอีกเช่นเคยค่ะ ก็เป็นรุ่นนี้นะคะ เป็นหัวมิตซูนะคะฟูโซ่หัวโชกุนนะคะ หรือว่าหัวปลาดุกค่ะ เป็นหัวปลาดุกแคบนะคะ เครื่องคู่ตัวของคันนี้ค่ะ คือเครื่อง หก เอ็ม หกสิบ ค่ะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะ common rail เทอร์โบค่ะลูกค้า สีของตัวรถคันนี้ค่ะ เป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ติดฟิล์มดำค่ะ อะไหล่แต่งของคันนี้จัดให้ก็มีหมวกนะคะ ขากระจกโครเมียมนะคะ แก้มซี่กระจังแล้วก็คันชนนะคะ ที่เป็นโครเมียมให้กับลูกค้านะ คันนี้ก็จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ก็เป็นคันที่สองของทีมงานนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆด้วยค่ะ ที่ไว้วางใจในผลงานของอู่หรรษานะคะ มาใช้บริการคันที่สองก็ยังมาอุดหนุนอู่ของเราอีกเช่นเคยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาอัปเดตรอบๆคันให้ได้ชมกันค่ะ ตัวรถเป็นสีเขียวมิ้นท์ค่ะ ลูกค้าติดฟิล์มดำนะคะ ส่วนสเปคของกระบะความยาวอยู่ที่สามเมตรหกสิบเซนค่ะ รวมฝาท้าย ฝาข้างความสูงอยู่ที่ห้าสิบเซน เสาแปดสิบนะคะ ระแนงสองไม้นะคะ ตามนี้เลย ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างค่ะ หัวเก๋งของคันนี้นะคะ หุ้มเป็นเบาะสีไหนนะคะ ภายในจะสวยถูกใจกันไหมเอ่ยอ่า ภายในนะคะ ถอดซักล้างค่ะ ทำความสะอาดประกอบเข้าให้ใหม่เรียบร้อยเลยค่ะ เงาวับเลยค่ะ สะอาดมากเนาะ ตามนี้เลย เบาะของคันนี้ค่ะ เป็นลาย วี ไอ พี นะคะ ดำล้วนตะเข็บแดงนะคะ ตามภาพที่เห็นเลย เบาะเข็บก็เป็นสีดำตะเข็บแดงนะคะ ภายในนะคะ สะอาดเลยนะคะ ตัวนี้ นวมพวงมาลัยค่ะ เป็นหนังแก้วสีเขียวตองอ่อนนะคะ ส่วนตัวคันโยกดำค่ะพ่นแกนเป็นสีแดงค่ะ ลูกค้า รถคันนี้ค่ะ เป็นยางแปดสองห้าขอบสิบหกกระทะมีคิ้วนะคะ เป็นตัวกระทะหกน็อตนะคะ ครอบน็อตนะคะเป็นสีน้ำเงินแก้วนะคะ ส่วนตัวคันหน้าเพลาท้ายนะคะพ่นแกนเป็นสีแดงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวพาไปชมกันต่อเลย เรามาดูช่วงล่างของคันนี้กันบ้างเนาะ ช่วงล่างของคันนี้นะคะ ถังลมเป็นถังลมอลูมิเนียมค่ะ เป็นถังนมสแตนเลสนะคะ ตามนี้เลย ระบบลมระบบเบรกก็เป็นทิฟฟี่ค่ะ ลูกค้า ส่วนตัวท่อค่ะ เป็นเอสเลสไทเทค่ะ ปลายสี่นิ้วค่ะ ออกตรงกลางระหว่างคัสซีนะคะ ตัวระแนงตรงนี้ค่ะ ตัวกันราวแบตนะแล้วก็ตัวระแนงทำเป็นลายไทเทนะคะ แหนบของคันนี้ค่ะ แหนบหลังอยู่ข้างละเจ็ดตัวนะคะ ลูกค้า เป็นคัสซีไทยค่ะ ลูกค้าคันนี้ ไทยสวยเลย ตัวรองคัสซีนะคะ ความหนาของเหล็กแบนตัดอยู่ที่สิบห้ามิลนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเราพาดูข้างๆเต็มคันกันบ้างเนาะคันนี้ เป็นสีเขียวมิ้นท์นะคะ ส่วนลายเสาหน้าเสาท้ายค่ะ เล่นลายเป็นลายเพชรนะคะ ลูกค้า ตัดลายแถบกลางฝาข้างให้ด้วยนะคะ สวยเลย การ์ตูนข้างหลังค่ะ เป็นลูฟี่สายฟ้าค่ะตัวนี้ ลูฟี่มีใส่หมวกเรียบร้อยค่ะ สวยเลย ลายฝาท้ายค่ะ ก็เป็นลายเพชรเหมือนตัวรถนะคะ บังฝุ่นหลังเต็มผืนเลยค่ะ หูช้างคู่ดันท้ายค่ะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะ ตามนี้เลย มาค่ะ เดี๋ยวเราพาดูอีกข้างนึงกันค่ะถังน้ำมันคู่รถค่ะ ของคันนี้นะคะ มาที่ความจุ สองร้อย ลิตรนะคะ ตามภาพที่เห็นเลยใหญ่มากนะคะ เติมครั้งหนึ่งก็วิ่งได้ประมาณ สองสาม วันเลยค่ะ ลูกค้า ตามนี้นะคะ เขียวมิ้นท์ค่ะ ตัวนี้สวย อ่า คอนโซลหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทำความสะอาดวิบวับเลยค่ะ ลูกค้า สะอาดแบบนี้เลยสำหรับใครนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ได้ชมคลิปนี้แล้วค่ะ อยากรับแบบนี้สักคันหนึ่งไปใช้งานก็ยังมีโสดว่างสองคันนะคะ ที่เข้ามาใหม่นะคะ อยู่ในขั้นตอนของการประกอบและก็รอทำกระบะนะคะ ราคาของคันนี้จบที่ เจ็ดแสนหกหมื่น บาทค่ะ ลูกค้าเป็นคัสซีไทยหัวปลาดุกแคปเครื่อง หก เอ็ม หกสิบ นะคะ สองร้อยสี่สิบ แรงม้า หก สูบ คอมมอนเรลเทอร์โบค่ะ ลูกค้า ยังโสดให้ลูกค้าได้จับจองอยู่สองคันนะคะ ที่เข้าใหม่เนาะ อ่า ก็เป็นหัวสีน้ำเงินกับสีม่วงๆนะคะ ที่ลงคลิปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะ ถ้าสนใจอยากรับไปไว้ใช้งานสักคันหนึ่งก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้นะคะ ที่อู่หรรษาของเราค่ะสำหรับคันนี้ก็จะเดินทางไปอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะคะ ขอบคุณทีมงานของพี่ด้วยนะคะ ที่มาอุดหนุนรถจากทางอู่หรรษาเป็นคันที่สองนะคะ รอรับกลับไปไว้ใช้งานนะคะ ก็ขอให้เดินทางมารับแล้วก็เดินทางกลับนะคะ โดยปลอดภัยทุกๆท่านนะคะ ไปทำงานก็ขอให้กิจการนะคะ การงานการเงินเจริญรุ่งเรืองยิ่งร่ำรวยค่ะ ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ คิดระหว่างสิ่งไหน ก็ขอให้ลูกค้าของอู่หรรษานะคะ สมดังใจปรารถนาทุกอย่างนะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ